มาแล้วค่ะกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมน่ารักน่ารักนะคะ เสร็จอีกหนึ่งใบแล้วค่ะ กล้องไม่โฟกัส นี่นะคะ ใบกำลังน่ารักค่ะ นี่นะคะ เป็นสูตรสี่เหลี่ยมที่กำลังทรงนิยมทรงขนมจีบ นี่นะคะ กำลังรอซักค่ะ นี่นะคะก้น จะเป็นสี่เหลี่ยม 10 นิ้ว กำลังน่ารักค่ะสะพายข้อมือเล็กๆใส่ของใส่กระเป๋ามือถือใส่ยาดมยาลมยาหมอง โอเคค่ะ